แก้วคริสตัล เป็นแก้วคริสตัลที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ พบได้ที่น้ำตก ติดต่อขอซื้อได้ที่โอ 0994531684 ใช้เป็นเครื่องรางของขลังและถือว่าเป็นของหายาก มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซนติเมตร เวลาที่ต้องแสงเขาจะเห็นเป็นสีแดงๆ ลักษณะนี้เป็นการรวมแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็กว่าจะหมุนหรือขึ้นลง ถูกตีขึ้นลง ใช้เวลามานานปี อาจจะเป็นหลายร้อยปี ถือว่าเป็นของหายาก เป็นสิริมงคล งดงามมากค่ะ ติดต่อได้ที่โอ 0994531684